บก็บ่เคยพลาดโอ้ยจะมาคือบ่ได้เอาถุงยางมานำเนาะ มาเหี่ยวบ่ได้เอาถุงยางมานำเนี่ย พี่น้องโอ้ย มีปีกปีก มีอีกไหม โอ้ หาไปหามาก็เจอ นี่โอ้ย บ่ได้เอาแนวมาใส่ ปุ่น โอ้ยข้อยก็บ่ได้เอาแนวมาใส่ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้หาแนวใส่ก็บ่มี บ่ได้เอาแนวมาใส่ ถุงก็บ่เอามา เฮ็ดจังไดสิถือมือใด พูนหน่อยหนึ่ง พี่น้องฮะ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 นี่พี่น้องมันอยู่ลีอยู่นั่น ลีอยู่ในป่านี่เนี่ย ปูนหน่วยหนึ่งกะลีอยู่ป่า พงดงพี่ ลีอยู่ในป่านี่ เฮ้ย นี่ พูนพี่น้องหน่วยหนึ่งมันอยู่ในป่าดงนั้น นี่ โอ้ย จังไดบ่ได้เอาถุงยางมานำ ข่อยบ่ได้เอาถุงยางเออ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 ตาย มันบ่ได้เอาถุงยางมานำกองอยู่นี่ละกองอยู่นี่ละเด้อ เนี่ย หาแนวก่อน หาอีกก่อน เฮ้ยบ่ได้เอาถุงมานำ เหยียบซะบ่ล่ะ ฮะมีอีกบ่ ขันยายเห็นเด้อขันเห็นนี่ข่อยบ่มีถุงใส่เด้นี่ หืข่อยสิได้มือเอาถุงเด้นี่ โอ้ยนี่หน่อยๆนี่ น่ารุ่นนี้ ก็หลาย โอ้ย มาทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อน มีบ่โอ้ย โอ้ยนี่ ยังน้อยอยู่นี่ พี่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  พี่ อืม โอ้ยนี่หน่วยหนึ่งโอ้ยยังน้อยอยู่หน่วยนี้เอาไว้ไหมกัน เอาไว้กันเชื่องกัน เชื่องกัน อืม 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 หาอีกก่อน โอ้ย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  มีอีกบ่ บ่เห็น ปลาบักบวบโอ้ยหมดตัดข่อยโอ้ยมันมีหมดเออ พูนผุนหน่วยหนึ่งพูน พูนพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ พูนคนคนจะพาไปเอาเด้อ พาไปเอา พาไปเอา ไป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  นี่ต้นอยู่นี่ต้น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 โอ้พูนก็ต้นต้นต้น อืม นั่นโอ้ยโอ้ยหมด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 กัดหมดกัด เฮ้ยผุนมันเฒ่าล่ะตัวนั้นเฒ่า ตัวนั้นเฒ่าแล้ว โอ้ยมันเฒ่าแล้ว เอาบ่ถึงบ่ถึง ฮะฮะ เดี๋ยว นี่ พออีกโอ้ยหมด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 อืม หน่วยพอดีกินหน่วยพอดีกิน หาเบิ่งสองสองสอง สองสองสอง จะมีอีกไหม สองสองสอง โอ้ยพูน ไปนี่ก่อน นี่ นะ สองสองสอง นี่วางนี่ก่อนนี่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 วางไว้นี่ก่อน มาทางพี่เบิ่งก่อน ฮะ จะมีอีกไหม จะมีอีกไหม ฮะ ฮะ มีอีกไหม โอ้ยหน่วยหน่อยนี่ หน่วยหน่วยหน่อยนั่นหน่วยหน่อย นี่ นี่หน่วยนี้ ไม่เอาไม่เอาเอาเล็กเกินไป มันน้อยเกินไป หาใหม่ดีกว่า หาใหม่หาใหม่ดีกว่า หน่วยน้อยน้อย โอ้ยนี่หน่วยนี่ขอดขอดนี่ นี่ บ่เอามันดอก มันขอดขอด ฮะ มีอีกบ่ มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีค่ะ ย่างใกล้จังใดบัดนี้ ย่างใกล้จังใดนี่ ข่อยมาคือย่างกายนี่พอดีพอดี พอดีพอดี พอดีพอดี เอเบบี พูนหน่วยหนึ่งพูนอ่อนต้นอ่อนต้นโอ้ยเอาใดบ่น้อง พูนหน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง พูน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  พูน เอาได้ไหม ได้ นี่ ได้แล้ว เรียบร้อย จ๊ะเอ๋เบบี้ดอน โอ้ยหน่วยนี่หน่อยหลายเว้ย นี่นี่รุ่นนี้หลายหลาย นี่ทั้งที โอ้ยทั้งพูดก็มี รุ่นนี้หลายอยู่ จำไว้จำไว้ รุ่นนี้หลายอยู่เด้อ รุ่นนี้รุ่นนี้ หามันกันยนบ่ มีไหม มีไหมไม่มี ไม่ก็บ่มี นี่บ่มี เอาตามเครือใหม่ใหม่ มันมีแต่รุ่นน้อยน้อย รุ่นนี้นี่มีแต่รุ่นนี้ บ้าเสียดายดิ แต่ว่าต้มกินในมันได้อยู่แต่ว่าบ่เอาดอกเอาไปเฮ็ดแนว มันมันออกแม่แพลูกต่อไปไว้นี้ละ